ชายชรากับลังเหล็ก กาลครั้งหนึ่งยังมีคุณลุงอยู่คนหนึ่ง ในช่วงวัยหนุ่มของลุงคนนี้นั้น เขาได้เป็นถึงหัวหน้าคนงานอยู่ในเหมืองทองคำมีรายได้ดีมาก แต่คุณลุงคนนี้ไม่เคยเลยที่จะเก็บเงินเก็บทองมีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เนื่องจากคุณลุงคนนี้เป็นคนจิตใจดี ใครมาหยิบยืมก็ให้ และยังเลี้ยงเพื่อนฝูงตลอด คุณลุงมีเพื่อนอยู่เยอะมากจวบจนกระทั่งคุณลุงคนนี้เกษียณอายุ และปรากฏว่าไม่มีเงินเหลือเลยจากการทำงานอันยาวนาน คุณลุงมีลูกอยู่5 คน เมื่อคุณลุงไม่มีเงินก็จำเป็นต้องไปอาศัยบ้านลูกๆทั้ง5 คน วันจันทร์ก็ไปอาศัยอยู่บ้านลูกสาว ก็ถูกลูกเขยพูดจากระทบกระเทียบเช่น ทำไมคุณพ่อถึงไม่ไปบ้านลูกคนอื่นบ้างนะ ผมจะทำอะไรก็อึดอัดจริงๆวันอังคารก็ไปอยู่กับบ้านลูกชาย ก็ถูกหลานและลูกสะใภ้กระทบกระเทียบเช่น รำคาญคุณปู่จังเลย กับข้าวที่หนูชอบดูสิคุณปู่ก็ทานเสียหมดเลย ทำไมคุณปู่ไม่ไปบ้านคนอื่นบ้างเป็นเช่นนี้ตลอด คุณลุงก็เปลี่ยนไปอยู่บ้านลูกคนนั้นทีคนนี้ทีก็ถูกลูกบ้างลูกเขยบ้าง ลูกสะใภ้บ้างหลานบ้างพูดจาถากถางอยู่ตลอดเวลาแต่คุณลุงก็ต้องทน เพราะคุณลุงไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียว อยู่มาวันหนึ่งคุณลุงตัดสินใจเรียกลูกๆทุกคนมาแล้วบอกว่า พ่อจะไม่อยู่สัก2 ปีนะลูก เพราะเพื่อนพ่อที่เป็นเจ้าของเหมืองทองคำมาขอร้องให้พ่อไปช่วยงานที่เหมืองทองคำของมัน พ่อจำใจต้องไปช่วยเขาจริงๆลูกๆได้ฟังดังนั้นก็ดีใจกันยกใหญ่ ต่างสนับสนุนเพื่อให้คุณลุงท่านนี้ไปให้พ้นๆ จะได้ไม่เป็นภาระอีกต่อไป เมื่อครบกำหนด2 ปีคุณลุงท่านนี้ก็กลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่ใบหนึ่ง ไปไหนแกก็ลากไปด้วย ลูกๆก็พากันแปลกใจและถามว่า ลังอะไรหรือพ่อ คุณลุงตอบกลับไปว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่ได้มาจากเหมืองทองคำของเพื่อน ถ้าใครดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้ายแล้วล่ะก็ พ่อจะมอบสมบัติในลังเหล็กให้ทั้งหมดเลย ปรากฏว่า ลูกๆพากันตื่นเต้นต่างอาสามาดูแลคุณพ่อกันยกใหญ่ วันจันทร์คุณลุงก็อยู่กับลูกสาวคนโต ลูกเขยกับหลานก็พากันเอาใจบีบเฟ้นให้ หาของกินดีๆมาให้ แต่ยังไม่ทันไรลูกชายคนที่สอง ก็มาตามให้ไปอยู่ด้วย และก็เช่นกันยังไม่ทันไรลูกสาวคนที่สาม ก็มาตามให้ไปอยู่ด้วยอีก ปรากฏว่าลูกๆทั้ง5คนของคุณลุง ต่างแย่งกันเอาอกเอาใจและก็ปรนนิบัติคุณลุงท่านนี้อย่างดี แต่เวลาไปไหน คุณลุงก็จะลากลังเหล็กใบนี้ไปด้วยตลอด เวลาผ่านไป7 ปีเห็นจะได้คุณลุงท่านนี้ ก็ได้เสียชีวิตลง หลังงานศพลูกๆทุกคนพากันมานั่งล้อมลังเหล็กใบนี้เพื่อแบ่งสมบัติกัน ลูกสาวคนโตเป็นคนเปิดฝาลังเหล็กแล้ว พบว่ายังมีผ้าสีขาวปิดอยู่อีกชั้นหนึ่ง และมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ ลูกสาวคนโตก็เปิดอ่านให้น้องๆฟัง เนื้อความในจดหมายเขียนไว้ว่า ถึงลูกๆที่รักทุกๆคน ก่อนอื่นพ่อต้องขอขอบคุณก้อนหินทุกๆก้อนในลังเหล็กใบนี้ ที่ได้เลี้ยงดูชีวิตของพ่อจนถึงวาระสุดท้าย พ่อขอให้ลูกๆแบ่งก้อนหินในลังเหล็กใบนี้คนละเท่าๆกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้พวกเจ้า มันเก็บออมเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่เวลาพวกเจ้าแก่ตัวลงจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชเยี่ยงพ่อ รักลูกจากพ่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทและอย่าคาดหวังว่าใครจะเลี้ยงดูเรา ให้เร่งเก็บออมเสียตั้งแต่เนิ่นๆจะได้มีชีวิตบั้นปลายที่สุขสบาย เจริญธรรม